สวัสดีนะคะทุกคนค่ะก็มา อย่างที่ เรานัดไว้นะคะว่าจะมา ลงคลิปช่วงเช้านะคะ ยินดีเข้าสู่บ้านสวนวรินญานะคะ ให้ดูก่อนเนาะว่าวันนี้ฮกหลงสวยมากๆเลยนะคะ กัดสีสวย เกือบทุกใบเลยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มที่เขาชื่อว่าจริงๆก็ชื่ออะไรไพ ติงเสียเหลียงนะคะติงเสียเหลียงเนาะแต่เราขายในนามปีก กินรีใบกลมนะคะ ใบกลมเป็นรูปหัวใจเลยนะคะดูให้ดูภาพมุมสูงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะฟอร์มเขานะคะ เขาจะมีอยู่ทั้งหมด10เกือบ10ต้นนะคะเกือบ10ต้นเนาะ เกือบ10ต้นนะคะต้นแบบ ลำต้นเขาเท่ากับนิ้วมือแม่ค้าเลยนะคะลำต้นเขาเนาะ แล้วใบเขา หนาสวยนะคะเป็นฟอร์มกอที่สวยมากๆเลยนะคะกระถางนี้เราจะปล่อยอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทนะมีกระถางเดียวนะคะที่หาได้เนาะ กระถางเดียวที่พร้อมจะขายนะคะ ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์หรือแม่ค้าจะแปะเบอร์ไว้ให้นะคะ ต่อมาจะเป็น ใบขาวๆนะคะอันนี้คือมีนามว่าสหัสเดชะนะคะ สหัสเดชะแตกต่างกับ กวนอิมยังไงนะคะจะแตกต่างกันมากๆเลยนะคะสหัสเดชะนะใบเขาจะใหญ่นะคะ เขาจะใหญ่ ส่วนกวนอิมนะคะ ใบเขาจะยาวใบเขาจะยาวแล้วก็ดูที่ลำต้นนะคะ กวนอิมกระถางนี้ก็มีอยู่10กว่าต้นเนาะกวนอิมจะลำต้นสีเขียวนะคะแล้วใบเขาจะยาวนะ นี่ค่ะใบเขาจะยาวนะกวนอิมนะ กวนอิมกระถางนี้แม่ค้าปล่อยอยู่ที่500 บาทนะคะ500 บาทนะกวนอิมกระถางนี้นะคะ ส่วนสหัสเดชะ จะปล่อยอยู่ที่600 บาทนะคะ ดู มี10กว่าต้นเช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างคือฟอร์มกอนะคะ นี่ค่ะใบเขาจะใหญ่นะสหัสเดชะนะคะ บางคนดูไม่เป็นหาว่าอย่างเดียวกันนะคะ คนละอย่างเนาะ แล้วก็ลำต้นเขาจะมีสะพานนะคะ สหัสเดชะเนาะสะพานนะคะสะพานวิ่งขึ้นนะคะคือจะมีสะพานสีดำนะคะวิ่งขึ้นเนาะ ให้ดูรายละเอียดนะคะแต่กวนอิมเขาจะก้านเขียวนะก้านเขียวหมดเลยนะคะ ให้ดูมุมสูงนะคะ สหัสเดชะ600 บาทนะคะกวนอิม500 บาทเนาะ เป็นชื่อมงคลทั้งคู่นะคะสหัสเดชะเป็นตระกูลตับ รามเกียรติ์นะคะส่วนกวนอิม เป็น ตระกูลชื่อจีนนะคะ สามก๊กเนาะ ทั้งคู่เป็น เขาเรียกว่าชื่อมงคลทั้งคู่นะคะถ้าใครได้ไปศึกษาเนาะ ที่วัดพระแจ้งเนาะ วัดแจ้งอ่ะก็จะมี ยักษ์สหัสกับ ทศกัณฐ์นะคะยักษ์ทศกัณฐ์เนาะเฝ้าอยู่นะคะ สหัสเดชะเรามีหลายกระถางนะคะก็ราคา600 บาทแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะให้เลือกเอานะคะว่า จะเอากระถางไหนกวนอิมก็มีอยู่2กระถางนะคะราคา500 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนอันนี้มีคนรับไปแล้วเนาะ นี่นะคะลูกค้าจองไว้นานแล้วนะคะ เราได้มาเราก็ส่งให้ ทางแชทเลยนะคะ อันนี้คือ นาคราชนะคะ หางยาวเว้ยเลยนาคราชนะ อันนี้คือนาคราชนะคะลูกค้ารับไปแล้วเนาะ แล้วก็ฮองเฮาแล้วก็สหัสพุ่มนี้นะคะ อันนี้คือลูกค้ารับไปแล้วเนาะแต่ยังเหลือก็มีแต่สวยๆนะคะยังเหลืออีกเยอะ ต่อมาก็จะเป็นฮองเฮาพุ่มนี้นะคะฮองเฮาพุ่มนี้เนาะ อันนี้จะมีอยู่ 4-5 ต้นด้วยกันนะคะ 4-5 ต้นนะมีอยู่2กระถางนะคะฮองเฮาพุ่มนี้ นี่แม่ค้าจะปล่อยอยู่ที่550 บาทนะคะ กระถางละ550 บาทนะคะ จำนวนต้นคือเท่ากัน5ต้นนะคะ 4-5 ต้นเนาะ เป็นฟอร์มก่อนะคะ นี่นะคะ ให้ดูมุมสูงเนาะ400เอ้ยไม่ใช่500 บาทนะคะ500 บาทนะฮองเฮานะคะกระถางนี้นะ อันนี้จะเป็นไกรทองประเสริฐนะคะป้ายสวยมากเลย ไกรทองประเสริฐมีทั้งหมด3ต้นนะคะ ไกรทองประเสริฐกระถางนี้แม่ค้าจะปล่อยอยู่ที่280 บาทนะคะ280 บาทนะคะป้ายสวยมากเลยนะคะเนี่ย ไกรทองประเสริฐ อันนี้จะเป็นกวนอูนะคะกวนอูนะ กวนอูนะคะกระถางนี้นะ มีอยู่ทั้งหมดกี่ต้น1 2 3 4ต้นนะคะ กวนอูกระถางนี้แม่ค้าก็จะปล่อยอยู่ที่500 บาทเช่นเดียวกันนะคะ500 บาททุกอย่างคือไซส์แม่พันธุ์นะคะ ที่ ใครตามหากวนอูกวนอิมนะคะก็เอาไปคู่กันได้เนาะ นี่นะคะ กวนอู เรียกกวนอูนะคะ500 บาทนะ ใคร สนใจรับก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ชัยชนนี่มีคนรับไปแล้วนะคะ ฟอร์มกอเนาะมีคนรับไปแล้ว เขาฝากเลี้ยงไว้นะคะ โอนเงินมาแล้วฝากเลี้ยงให้ส่งวันที่14ให้แล้วก็จะ จัดให้นะคะว่านบัวสันโดษเหลือกระถางเดียวนะคะ ตอนนี้เนาะ ดูใบพัดใบเขาเหมือนใบพัดจีนนะคะ สวย มีเกือบ20กว่าต้นนะคะ กระถางนี้เนาะ300 บาทนะคะ หัวเขาสามารถเอาไปทานได้นะ เป็นพืชสมุนไพรนะคะ ลองไปพิมพ์ Google ดูเนาะว่า บัวสันโดษมีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ เหลือกระถางเดียวนะ300 บาทนะคะ ต่อไป กระถางนี้มีทั้งหมด2ต้นเช่นเดียวกันนะคะ2ต้นกับ1หน่อเนาะ มีชื่อว่านางกิรินีเทวีนะคะ บอนสีนางกิรินีเทวีนะ เป็น บอนสีตับ สงกรานต์ตับนางสงกรานต์นะคะ ตับนางสงกรานต์ ที่คนนิยมก็คือนางรากสดทีวี นางกิรินีเทวีนะคะ กระถางนี้แม่ค้าจะปล่อยอยู่ที่250 บาทนะคะ250 บาทนะใครรับก็ สนนั่น ติดต่อมาได้เลยนะคะ กระถางนี้จะเป็นไก่โหเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ไก่เนาะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ไก่สุดสงวนนะคะ ไก่สุดสง เอ้ยไม่ใช่พูดผิดเนาะ ขออภัยนะคะ ไก่ราชาวดีนะคะ ไก่ราชาวดีพูดผิดนะคะ เขาเริ่ม กัดสีออกมาแล้ว กระถางนี้แม่ค้าก็จะปล่อยอยู่ที่250 บาทเช่นเดียวกันนะคะ มี2ต้นนะคะ กัดสีสวยๆมาเลย ต่อไปเป็นนางไหมนะคะ นางไหม เป็น นางไหมทรงพุ่มเตี้ยเนาะ แต่สีเขาสดมากเลยนะ มีหลายต้นนะคะ มีหลายต้นในกระถางนะ เนี่ยต้นเล็กๆ เพียบเลยนะคะ แทงหน่อออกมา นี่นะคะ สีเขาสวย นี่แม่ค้าจะปล่อยอยู่ที่400 บาทนะคะ400 บาทนะ นางไหมนะคะ ใครรับก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ ต่อไปจะเป็นบอนสี มีนามว่าเรียกทรัพย์นะคะ เป็นชื่อมงคลมากๆ จริงๆเป็นไซส์ตั้งแม่ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้เขาลงหัวไง พอลงหัวปุ๊บเขาก็โผล่ใบใหม่มานะคะ เป็นบอนที่ใบใหญ่นะคะ พวกนี้เนาะ หัวนี่โหใหญ่มากเลยนะคะ แม่ค้าได้มา ตอนนั้นก็ราคาก็แรงเอาการนะ แรงเอาการอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากได้อะแม่ค้าจะปล่อยอยู่ที่400 บาทแล้วกันนะคะถ้าใครรับเนาะเพราะตอนที่แม่ค้าได้มาแม่ค้า ขายเอาทุนคืนนะคะนะถ้าใครอยากรับไปดูแลนะคะ บอนสีมีนามว่าบอนสีเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ ต่อไปจะเป็นฮกหลงขาวนะคะฮกหลงขาวนะ อันนี้จะมี3ต้นในกระถางเลยนะคะ แม่ค้าก็จะปล่อยอยู่ที่480 บาทนะ ถ้าใครรับนะคะ480 บาทนะคะฮกหลงขาวนะ มีทั้งหมด3ต้นนะคะ กระถางนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นฮกหลงฮกหลงสวยมากเลยนะคะ กระถางละ500 บาทนะคะใครสามารถเลือกได้เลยนะ500 บาทมีทั้งหมด10ต้นอะแต่ละกระถางนะคะดู ตัดสีสวยทุกกระถางเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะ กระถางละ500 บาทนะคะ นี่ให้เลือกได้เลยนะคะฮกหลง สวยมากๆเลย ก็คงจะมีเท่านี้แล้วเนาะ เพราะว่าต้นไม้ ที่เราพร้อมขายก็เอามาอัดคลิปข้างในบ้านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แดดเพิ่งออกนะฝนตก10 วัน 10 คืนเลยนะคะ แดดเพิ่งออกแต่เราก็ยังขนออกไป ไม่ได้เนาะ นี่นะคะ ยังไงก็จบคลิป เพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาทางไลน์ได้เลยนะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่กดติดตาม